ทำไมต้องก่อพระเจดีย์ทรายในวันสงกรานต์นะครับ ประเพณีการก่อเจดีย์ทรายในเทศกาลวันสงกรานต์นั้น เป็นสิ่งที่ชาวไทยพุทธปฏิบัติสืบเนื่องกันมาเป็นเวลาช้านาน ตั้งแต่สมัยพุทธกาล โดยการก่อพระเจดีย์ทรายถือเป็นประเพณีที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อทางพระพุทธศาสนาโดยตรง ด้วยเหตุผลที่ว่าเมื่อเราเข้าวัดทำบุญหรือว่าประกอบกิจกรรมต่างๆภายในวัดเมื่อเดินออกมาจากวัดเศษดินเศษหินต่างๆ ก็จะติดรองเท้าของเราตามออกมาด้วย ซึ่งตามความเชื่อของชาวพุทธจะถือว่าสิ่งก่อสร้างทุกอย่างภายในวัดไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ศาลาการเปรียญ อาคารต่างๆ แม้กระทั่งก้อนหินดินทรายต้นไม้ ทุกอย่างญาติโยมได้ถวายไว้เป็นสมบัติของพระศาสนาแล้ว ดังนั้นเมื่อเราเอาสิ่งใดออกไปจากวัดโดยพลการก็คือไม่ได้รับการอนุญาตจากเจ้าอาวาสแล้วถือว่าเป็นการละเมิดศีลข้อที่สองก็คือห้ามลักทรัพย์ทั้งสิ้น คนโบราณจึงหาวิธีการแก้ปัญหานี้ด้วยการให้มีประเพณีการขนทรายเข้าวัด เพื่อเป็นการใช้หนี้คืนสงฆ์และก็ก่อพระเจดีย์ทราย เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการก่อพระเจดีย์ทรายก็จะถูกประดับตกแต่งด้วยดอกไม้และก็ธงสีต่างๆ เพื่อความสวยงามตามแต่ละคนจะสร้างสรรค์นะครับในพระสุตตันตปิฎกทุกขาทุกกนิกายเถรคาถานะครับ ตอนอรรถกถาเถรคาถา ก็ได้กล่าวถึงอานิสงส์ของการก่อเจดีย์ทรายไว้ว่า ในกาลสมัยของโลกที่ว่างจากพระพุทธเจ้า พระวัสสภเถระก็ได้เกิดในตระกูลพราหมณ์ เมื่อเจริญวัยขึ้นเป็นผู้มีอัธยาศัยในเนคขมะ ละการครองเรือนออกบวชเป็นดาบสแล้ว ไปสร้างอาสมอยู่บนภูเขา ชื่อว่าสมัคคะไม่ไกลห่างจากป่าหิมพานต์วันหนึ่งคิดว่าตนเป็นผู้หาคนบูชาไม่ได้ เป็นผู้มีความทุกข์ในโลก คิดได้อย่างนี้แล้วก็เนรมิตพระสถูปทราย กระทำการบูชาทุกวันตลอดอายุ แล้วไปเกิดในโลกพรหมโลกนะครับ ต่อมาก็จุติจากพรหมโลกไปบังเกิดในดาวดึงส์ ท่องเที่ยวอยู่ในเทวดาและก็มนุษย์ทั้งหลายภพ สุดท้ายก็ได้ไปเกิดนะครับในตระกูลลิชวี กรุงเวสาลี ในพุทธุปาทบาทการนี้นามว่าวัสภะเป็นผู้มีจิตศรัทธาบวชแล้วไม่นานนักก็ได้บรรลุอรหันต์นะครับ สาระสังเขปอานิสงส์ของการก่อเจดีย์ทรายฉบับวัดทุ่งยูจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ครั้งเมื่อพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ในเวรุวันวนอารามแห่งเมืองราชคฤห์นะครับ พร้อมกับด้วยหมู่ภิกษุห้าร้อยรูป พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ได้เสด็จไปสู่แม่น้ำพร้อมด้วยข้าราชบริพาร นำเอาทรายที่ได้จากแม่น้ำก่อเป็นเจดีย์ทราย ประดับด้วยธงแล้วก็ถวายพร้อมกับจีวร ภัตตาหารแด่พระภิกษุ พระเจ้าปเสนทิโกศลนะครับ และหมู่คนที่ร่วมกันทำบุญ ต้องการที่จะรู้ถึงผลแห่งบุญที่ได้ทำแล้วนั้น พระพุทธเจ้านะครับจึงตรัสตอบเป็นคาถาความว่าบุคคลใดได้ก่อเจดีย์ทรายถวายเป็นทาน ก็มีอานิสงส์มาก ย่อมได้รับสุขสามประการ สุดท้ายก็จะได้พบพระนิพพาน บุคคลใดได้ก่อเจดีย์ทรายถวายตายไปแล้วย่อมไปเกิดในตระกูลพราหมณ์ และก็ตระกูลกษัตริย์ ประกอบด้วยทรัพย์สมบัติมาก ย่อมได้ไปเกิดในชมพูทวีป บุคคลทั้งหลายนั้นย่อมมีรูปอันงดงาม เมื่อไปเกิดในที่ใดก็ย่อมเป็นที่รักใคร่ยินดีแก่คน และก็เทวดาทั้งหลายด้วย ย่อมไม่ไปเกิดในที่ร้าย ก็คือนรกเป็นต้น บุคคลใดประดับช่อธง ฉัตรบูชาเจดีย์ทราย ก็จะได้ไปเกิดเป็นท้าวพญา ประกอบด้วยแก้วทั้งเจ็ด ก็ด้วยการสักการะบูชาเจดีย์ทรายนั่นเองนะครับ บุคคลใดได้ก่อเจดีย์ทรายย่อมมีข้าหญิงชายมาแวดล้อมเป็นบริวาร พ้นจากทุกข์ทุกประการ ได้อยู่ในปราสาทอันงามมีจาตุรงคเสนามาก ก็ด้วยอานิสงส์ของการก่อเจดีย์ทราย บุคคลทั้งหลายทั้งชายหญิง ย่อมมีวัวควาย ผ้าผ่อนผ้าแพร เครื่องบริโภคต่างๆ ไปในที่ใดคนและก็เทวดาก็เคารพบูชา บุคคลทั้งหลายนั้นย่อมไปเกิดในสวรรค์ดาวดึงส์เป็นจอมเทพได้ สามสิบสี่ ครั้ง เป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้ สามสิบสี่ ครั้ง ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิในทวีปทั้งสี่เมืองใหญ่ มีเมืองใหญ่เมืองน้อยเป็นบริวารอันประมาณไม่ได้ เสวยราชสมบัติมากก็ด้วยอานิสงส์ก่อเจดีย์ทรายถวายแท้แน่นอนนอกจากนี้นะครับก็ยังเป็นกุศโลบายของคนโบราณที่จะปลูกฝังความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม และก็ความสามัคคีให้แก่ลูกหลานรุ่นต่อๆไปก็คือ หนึ่ง นะครับ เป็นการสอนไม่ให้ทำผิดศีลข้อสองก็คือเรื่องลักทรัพย์ เพราะการที่เศษดินเศษทรายจากวัดติดรองเท้าของเราออกไป ทั้งๆที่เราอาจจะไม่ได้มีเจตนา แต่ก็ถือว่าเป็นการทำผิดศีลข้อที่สองของเรานะครับก็ให้ด่างพร้อยไปด้วย ข้อสองสอนไม่ให้เป็นคนดูเบาว่าผิดศีลเพียงแค่เล็กน้อยคงไม่เป็นอะไร เพราะเมื่อเราทำผิดบ่อยๆเข้า มันก็จะกลายเป็นความเคยชิน เมื่อทำมากๆขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นเรื่องธรรมดา การเกรงกลัวต่อบาปก็จะลดน้อยลงไป สาม เป็นการสอนให้เห็นคุณค่าของบุญ ก็คือสิ่งของทุกอย่างภายในวัดนะครับ ได้มาจากญาติโยม ถวายด้วยความศรัทธาและก็ความตั้งใจ เมื่อถวายให้แก่วัดแล้ว จึงถือว่าเป็นสมบัติของพระศาสนา เมื่อไหร่ที่วัดนำสิ่งของนั้นมาจัดกิจกรรมงานบุญนะครับ ผู้ถวายก็ย่อมจะได้อานิสงส์ผลบุญนั้นอย่างต่อเนื่อง ข้อที่สี่ เป็นการสร้างความคุ้นเคยและก็สามัคคี ให้เกิดแก่หมู่ญาติพี่น้องและก็คนในชุมชน และก็พระภิกษุสงฆ์ด้วย โดยเป็นกิจกรรมที่ก็ทำร่วมกัน และข้อที่ห้านะครับทำให้ใจผูกพันอยู่กับพระพุทธเจ้า ด้วยการก่อพระเจดีย์ทรายน้อมถวายเป็นพุทธบูชานั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับการก่อพระเจดีย์ทรายจะให้ได้อานิสงส์มากเราต้องมีความตั้งใจ ว่าจะก่อพระเจดีย์ทรายนี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และก็สังฆบูชา และนึกน้อมนะครับไปว่าทรายที่เราขนเข้าวัดนี้ยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในงานพระศาสนาได้อีกต่อไปด้วย อีกทั้งยังเป็นการชำระหนี้สงฆ์ด้วยนั่นเองนะครับ